วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า โดยพบว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน และอ่าวไทยเริ่มมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักในบางแห่ง แต่ยังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ โดยภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ส่วนชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับพยากรณ์อากาศประเทศไทยเวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่